สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันเข้าไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องมื้อนี้ปู่เล่ามาเน้นให้นะคะพี่น้องคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะพี่น้องเอาแนวทางของปู่สามเงาในคลิปนี้นะคะตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะพระอาจารย์
เนาะเจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ วันนี้มาถามอีก
วันนี้ปัจจัน ปล่อยหวยลาวเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
มีเลขฝันไม่ฝันไม่ไม่ฝัน
ค่ะ
ฝันก็เอาเลขของเราที่มันไม่ไม่มีอยู่นี่แหละคำนวณเรานี่แหละนะ
ค่ะ
อืม วันปล่อยเลขอะไรไปบ้างลืมแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยดูให้ก็ได้นะคะพระอาจารย์ค่ะ
อืมได้อืม
พระอาจารย์คะ
อืม
เมื่อวานนี้มีสี่เก้าสี่ ศูนย์ห้าสี่ เก้าสี่ห้าสี่แปดสี่ สี่สี่เก้าสี่ แปดศูนย์ห้าสี่ค่ะ
โหที่มันมีสี่ตัวด้วยใช่ไหม
มีสี่ตัวด้วยสองสองหางค่ะ
มันถึงเยอะใช่ไหม อืม มีสามตัวสองหางไม่ใช่เหรอ
สามตัวใช่ค่ะสองหางค่ะ แล้วก็สองตัวอีกสามหาง
สี่เก้าสี่ใช่ไหมสี่เก้าสี่ใช่ไหม
สี่สี่เก้าสี่แล้วก็ศูนย์ห้าสี่ค่ะ
ศูนย์ห้าสี่วันนี้ให้อีกสองเบอร์เนาะ เอฟ ซี เนาะ ให้อีกสองเบอร์วันนี้พระอาจารย์ให้อีกสองเบอร์นะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ ให้สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าค่ะ
กับสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ค่ะ
เลขท้ายสองตัวก็น่าจะอยู่อย่างคงเดิมนะ
ค่ะ
สี่เก้าห้าเก้าศูนย์เก้า
ค่ะ
เน้นที่แปดสี่ล่างนี่เลยหน้านี่นะ
อ่า
แปดสี่เลยล่าง
ล่าง แปดสี่นะคะ
เมื่อวานเบิ่งแล้วรวยมันเขียนรวบขึ้นไปไว้อยู่ทั้งบนด้วยกันหมด
ใช่ค่ะ
แปดสี่ที่เน้นล่างเลยหน้าเลยนะ
เมื่ออ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> แปดสี่เน้นล่างค่ะอาจารย์
ใช่เห็นเบิ่งแล้วรวยก็เขียนรวบไปขึ้นไปอยู่ไว้ที่เดียวกันบางทีมันมือถือมันก็รวบมาหมดเหมือนกันแหละนะ
ค่ะ
ไม่คือวันนี้ให้ลงให้ลงล่างโดยเฉพาะเลย
แปดสี่คู่นี้ลงล่างโดยเฉพาะนะคะพระอาจารย์
แปดสี่นี่ลงล่างเลยเน้นล่างเลยนะ
ค่ะพระอาจารย์ได้ค่ะ
แปดสี่ แปดสี่เก้าสี่เก้าห้าเนี่ยน่ามาที่สุดแล้ววันนี้นะ
ค่ะ
อืม เลขที่น่ามาก็ไปเอ๊ะไปดูอ้าวเบิ่งแล้วรวยเอามารวบไปทั้งบนหมดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
เขาก็อาจจะถือกันได้หมด
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวว่า คนที่ถือมันทำไมมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะบางคนเขาจะลาซื้อ ไปแต่พระอาจารย์ในท่านลงมาอย่างนี้เดี๋ยวก็โง่ปึ๊ก
<laughs>
เออ
แต่ว่าวันนี้ล่างมีตัวเดียวแปดสี่นะคะอาจารย์เบิ่งแล้วรวยจะได้เขียนให้ถูกที่
ปึ๊กเงินปึ๊ก แต่แปดสี่เนี่ยล่างตัวเดียวเลยแต่ไม่เห็นว่ามาก็เฮเลย
ค่ะอาจารย์
มาก็เฮเลยแปดสี่เก้าห้าทั้งบนเก้าสี่ทั้งบนศูนย์เก้าเนี่ยมีแค่นี้แหละนะ
ค่ะ
มาก็เฮฮาปาร์ตี้เลย
ค่ะ
ก็ไงอ่ะเบิ่งแล้วรวยมันส่งอะไรเข้ามาว่าสวดไปตั้งแต่เมื่อคืนนะแล้วก็งง
ลืมค่ะอาจารย์ เอฟ ซี ส่งมาเบิ่งแล้วรวยเพิ่งจะคิดได้ก็บอกแล้วว่าความจำมันนิดเดียวเองค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สวดใหม่นะ
ค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาว่าอาจารย์สวดเสริมดวงให้หน่อยก็สวดได้นะ
อ่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์ก็เลยว่าอ่าเขา เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าพระอาจารย์ปู่สามเงาตอนนี้ทำอะไรอยู่คือคือบางทีเขาไม่ได้ดูคลิปก็เลยอ่าวันนี้อยากให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าพระอาจารย์ในส่วนของแท้งน้ำนะคะเขาถามว่าพระอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนเลยก็เลยพูดไปคร่าวๆแล้วแหละว่าพระอาจารย์ช่วยทางวัดอีกวัดหนึ่งทำแท้งน้ำ จะทำแท้งน้ำค่ะ
อืม แล้วจะให้พระอาจารย์พูดไหม
ให้ให้พูดให้ฟังหน่อยครับเพราะว่า เอฟ ซี ท่านนี้รู้สึก คงไม่ได้ดูคลิปตั้งแต่ตอนแรกว่าพระอาจารย์ทำอะไรอยู่ก็เลยถามเขาก็เลยถามเข้ามาเบิ่งรู้เลยก็เลยอยากให้พระอาจารย์พูดให้ฟังค่ะ
เขาติดตามเราตลอดหรือเปล่า
ใช่ค่ะอยู่ในกลุ่มไลน์ค่ะ
เอาก็
จ้ะ
เอฟ ซี ที่เข้ามาดูใหม่ๆเนี่ยนะที่ยังไม่ได้ฟัง
ค่ะ
พระอาจารย์พูดวันนี้นะหลวงพ่อพูดเนี่ยหลวงพ่อจะเอา บอกบุญไปเนี่ยนะบอกบุญไปทำแทงน้ำใครที่ถูกหวยหรือไม่ถูกหวยก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ไปทำแทงน้ำนะ แล้วก็ตอนแรกก็ว่าจะไปทำก่อนเข้าพรรษาเนี่ยคราวนี้ก็มีพี่น้องทางบ้านทางบ้านที่ทางบ้านที่ป้าอาจารย์บ้านป้าอาจารย์บ้านเก่านะนะ
ค่ะ
บอกหลวงพี่นะหลวงพี่หลวงพ่ออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
บอกไปทำนู่นดีกว่าเนาะไปทำพร้อมกฐินเลยนะ พวกหนูจะได้อนุโมทนากับโยมเอ่อ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขาทำมากับหลวงพี่ด้วยเขาก็ว่างั้น
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เบิ่งแล้วรวยอยากให้พระอาจารย์ชี้แจงนะ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็จะบอกว่าพระอาจารย์รวบรวมตังค์เนี่ยก็ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ได้ยังไม่ไม่พอก็ไม่สร้างถ้าพอก็สร้างนะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่รู้มันฝืดเคืองหรือไม่ฝืดเคืองนะเนาะพระอาจารย์อยู่ในวัดก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
พระอาจารย์ตั้งตัวจะทำแทงน้ำในราคา สักแสนสามประมาณแสนสามค่าจ้างด้วยค่าอะไรด้วยทำให้มันถาวรเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำถาวรขึ้นสี่ลูกทำหลังคามุงพร้อมเลยนะ
อืม
การการนกพิราบอะไรพร้อมเลยให้มันอยู่โน่นแล้วเป็น ห้าสิบหกสิบแล้วเป็นร้อยปีอยู่ชั่วลูกชั่วหลานไปแหละ
เออค่ะพระอาจารย์
อันนี้เมื่อวานเมื่อวานผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็โทรมานะอดีตผู้ใหญ่ก็โทรมาบอกหลวงพี่ นะ เห็นญาติโยมเขาบอกว่าถ้าหลวงพี่มาทำ ก่อนเข้าพรรษาเข้ามาได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยนะว่ากับ เอฟ ซี ที่หลวงพี่หามาเขาบอกไม่เป็นไรถ้าบ้านเราพร้อม เราเอาไป ถวายเป็นกฐินเลยนะไปอนุโมทนาเป็นกฐินญาติโยมทุกคนก็จะได้ร่วมอนุโมทนากฐินกับเราด้วย
ค่ะ
ตอนวันนั้นจะไปทอด ก็จะบอกนะว่าจะทอดวันที่เท่าไหร่ขอให้ทุกคนยกมืออนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ไป นะคนที่ไม่ได้ทำก็สาธุได้คนที่ทำก็สาธุได้ด้วยอาจารย์ก็จะขอชี้แจงให้
ค่ะ
โยมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆนะหรืออยากจะร่วมทำบุญ ผ่านเบิ่งแล้วรวยมาได้ ผ่านพระอาจารย์โดยตรงก็ได้หรือไม่มีเบอร์ก็ขอได้นะ ขอเบิ่งแล้วรวยก็ได้เบอร์ที่เบิ่งแล้วรวยมีนะ
ค่ะ
ขอทำผ่านเบิ่งแล้วรวยมาเราจะทำมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนคนละห้าบาทสิบบาทรวมกันมาส่งมาได้ไม่จำกัดว่าโอ้โหต้องกูต้องมีเงินก่อนกูถึงจะทำถ้าเกิดไม่มีเงินก็ไม่มีนะมันคนเราอยู่วันๆมันต้องมีบ้างแหละนะ
ค่ะ
แต่มันจะมีมากมีน้อยนะแต่คราวนี้พระอาจารย์ก็จะเน้นไปที่ความพร้อมนะ
ค่ะ
เน้นไปที่ความพร้อมคนที่พร้อมที่มีกินถึงค่อยค่อยให้ทำมานะแต่คนที่ไม่พร้อมอยากทำก็ทำได้ก็ไม่ได้ไปบังคับกันไม่ได้บังคับไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะอย่างพระอาจารย์เคยพูดไปหลายครั้งแล้วเกือบจะพูดทุกครั้งนะ
ค่ะ
ถ้าทำเราเดือดร้อน พระอาจารย์ก็ เจริงว่าถามว่าสบายใจไหมจะสบายใจยังไงพระอาจารย์ไม่รู้ว่าโยมสบายใจหรือไม่สบายใจทำมาแล้วนะแต่ถ้ารู้ว่าถ้าทำแล้วเดือดร้อนพระอาจารย์ต้องไม่สบายใจแน่นะ
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วทำแล้วต้องไม่เดือดร้อนนะ พระอาจารย์เนี่ยจะบอกไปเนี่ยทำบอกเฉพาะคนที่เขาพร้อมแล้วคนที่ไม่เดือดร้อนนะคนที่อยากจะทำเนี่ยมันถึงได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
แล้วบุญมันก็จะส่งบุญมันจะส่งว่าจิตเรามันเป็นกุศลบุญมันก็จะส่งให้เรามีความสุขขึ้นชื่อว่าบุญเนี่ยมันมีความสุขแล้วนะ บุญเนี่ยนะโมพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสุขมาก
ค่ะ
นะใครได้เข้าซึ้งถึงนั่งสมาธิเดินจงกรมจริงๆแล้ว โลกนี่มันมีความสุขมากเลยในตัวเรานั้นมีความสุขมากนะ
ค่ะ
เจริญอานาปานสติเนี่ยเบิ่งแล้วรวยก็เคยไปเข้าคอร์สเข้าอะไรกับเขาเก้าสี่ทั้งบนซ้ายแล้วมีเปอร์เซ็นต์ถูกสูงไหมวันนี้นะ
ค่ะ ข้างล่างใส่
ไม่ถูกเดี๋ยวพระอาจารย์
ข้างล่างใส่แปดสี่เลย
ส่งตังค์กินขนมก็ได้ เออ เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
เก้า สี่เก้าสี่สี่เก้าห้าสี่ศูนย์เก้าเนี่ยที่พระอาจารย์ให้ไปใหม่วันนี้ให้ไปสองตัวเนี่ยให้สี่เก้าห้ากับสี่ศูนย์เก้าไปใหม่สองตัวแค่นี้เองนะ
ค่ะ
อืมแล้วก็เลขพวกนี้น่าจะมามากพระอาจารย์นะลองไม่ใช่เสี่ยงหรอกนะเราลองว่าจิตมันวันนั้นก็ด้วยโอ้โหแปดหนึ่งนี่มาแน่เลยไปอย่างคุณเบิ่งแล้วรวยแล้วมาลอยกวางเลยไหมเบิ่งแล้วรวยแปดหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ลอยมาอยู่นะ
โอ้โหสามตัวเลยค่ะ
อ้าวดูอย่างวันนี้ดูดินะดูเนี่ยดูพระอาจารย์เนี่ยสี่สี่เก้ากับห้าเก้าเนี่ยเด่นสุดๆเลยนะ
ค่ะ
เด่นสุดๆเลยแปดแปดสี่เนี่ยนะเด่นสุดๆเลยนะสุดเลยสี่นะวิ่งเลยนะ
ค่ะ
เออดูดิมันจะแน่ไหมพระอาจารย์นะเซนมาไหม
ค่ะพระอาจารย์
เอาคุยกันนานจะได้หาคลิปใหม่เดี๋ยวมัน
จ้าได้
วันนี้มันเป็นเป็นเงินเป็นทองนะอืมก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนนะที่ เอฟ ซี ที่ในอยู่ในกลุ่มไลน์นะอยู่ในกลุ่มไลน์หลวงพ่อนี่ละเบิ่งแล้วรวยก็ไปลงนะอืมถ้าใครมีโชคมีชัยจะทางอุบลอุดรตรงไหนนะเบิ่งเบิ่งแล้วรวยอำนาจเจริญนะอยากได้เบอร์หลวงพ่อทักมาได้นะทักทายกันมานะมันจะได้ทำเลขหน้าให้บ้างได้นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้อยากดังมากอยากหาตังไปทำอะไรให้เสร็จ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะคะพระอาจารย์อ่า เอฟ ซี เอฟ ซีท่านหนึ่งโทรเข้ามาอยู่นะคะ
ฮะ
ว่าทางยโสธรอ่าได้อยู่บอกพระอาจารย์ให้หน่อยพระอาจารย์จะได้มีกำลังใจเขาบอกค่ะ เมื่อวานนี้โทรมาเมื่อวานนี้เพิ่งคิดออก เพิ่งคิดออกนะคะพระอาจารย์
เบอร์เบอร์แล้วเลยมันหนึ่งก็คือบอกให้เบอร์ไปนะโทรมาพระอาจารย์นี่
ค่ะ ค่ะ
เอาวันนี้คุยกันนานคุยกันนานมันเป็นสาระบ้างนะแต่ธรรมะบ้างปนกันไปก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยมีความสุขเลยนะอย่างพระอาจารย์พูดเนี่ยชีวิตมันมีน้อยมีมีน้อยชีวิตคนเราเนี่ยพอล่วงห้าสิบไปแล้วคราวนี้ก็ชาปิตุฆาแล้วนะชาปิตุฆาแล้วนะปิตุฆาสุขริเทวทุกขโทมนัสแหละนะมีความทุกข์นะ
ค่ะ
อ่าเราก็เริ่มทำสะสมไปเลยตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวไปโอ้โหถ้ายังเบิ่งแล้วรวยนี่น่าจะคาดการได้เลยหกสิบเนี่ยเดี๋ยวโยมแม่เอาข้าวมาให้กินยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
<laughs> เริ่มหลงตั้งแต่อายุห้าสิบแล้วค่ะอาจารย์
เออตอนนี้ความจำชับสั้นเลยพระอาจารย์กลัวขับรถไปเดี๋ยวกลัวจะไปหลงทางจัง
<laughs>
ไปถึงเดี๋ยวจะถามวันนี้จะถามไอ้คุณนั่นว่าอยู่เบิ่งแล้วรวยที่ทำงานถ้าคุยกันแล้วมันเพลินมันสนุก
ค่ะ จ้า <laughs> ค่ะพระอาจารย์ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เงินเดี๋ยวไม่ได้งานวันนี้มันมีเงินทองอ้าวสาธุเจริญพรเลย
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะ แนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะมี สี่เก้าห้า สี่ศูนย์เก้านะคะ สี่เก้าห้า เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ล่างแปดสี่เด้อพี่น้องคะ อ่าล่างนะคะแปดสี่นะคะแปดสี่นี่ล่างโดยเฉพาะนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ปู่แล้วกันอ่าวงกลมให้สี่เก้าห้าเก้าแล้วก็ล่างแปดสี่เด้อพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพ่อพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่สามเงานะคะตำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ